ห้อยพระตามวันเกิด7วันพลิกชีวิตรวย พระเครื่องเป็นวัตถุมงคลที่ชาวไทยบูชามาตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อว่ามีพุทธคุณ รอบด้าน ช่วยเสริมสิริมงคลปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ห้อยพระเครื่องโดยเลือกห้อยพระเครื่องตามวันเกิด ให้ถูกโฉลกเพื่อความอุ่นใจเสริมดวง ให้พุทธคุณพระเครื่องช่วยปกป้องเกื้อหนุนชีวิต ซึ่งมีเคล็ดลับแนะนำสำหรับผู้ที่เกิดวันต่างๆดังนี้ คนเกิดวันอาทิตย์มักมีวาสนาดี จึงมักมีดวงชะตาที่ดีมีบุญมีวาสนาดีดวงส่วนใหญ่แล้ว จะมียศมีศักดิ์ ฐานะดีมีทรัพย์ มีบริวารมาก แต่เป็นคนทำคุณใครไม่ขึ้นอย่างดีก็เสมอตัวแต่ทำดีแล้ว เป็นบุญ เพราะคนเกิดวันอาทิตย์ดวงชะตาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่มักมีคนเกื้อกูลส่งเสริมเสมออุปนิสัย เป็นคนใจกว้างมีน้ำใจไมตรีกับเพื่อนฝูงเสมอ พระห้อยคอควรเป็นพระรอด พระคง พระขุนแผน คนเกิดวันจันทร์เป็นคนมีคนชื่นชอบ เป็นสีแก่ตัวเองยามที่ตกทุกข์มักจะมีคนมาช่วยเหลืออยู่เสมอวาสนาดีนิสัย คนเกิดวันจันทร์มีความอ่อนหวานอ่อนโยนพูดจาโน้มน้าว ให้คนประทับใจได้ดีพระเครื่องที่ควรห้อยคือ พระหูยานพระยอดขุนพลพระร่วง หลังรางปืนพระเนื้อโลหะต่างๆ คนกิจวันอังคารดวงชะตามักโลดโผนและมักมีประสบการณ์มากในชีวิต มักจะมีเกียรติยศอุปนิสัยจิตใจกล้าแกร่งไม่หวาดเกรงใคร เป็นนักต่อสู้ใจร้อนวู่วามไม่ยอมคนชอบเสี่ยง อดทนดีพระเครื่องประจำตัวผู้ที่เกิด วันอังคารนั้นควรเป็นพระผงพุทธคุณ จะช่วยให้จิตใจเยือกเย็นเป็นสมาธิได้แก่พระสมเด็จหรือพระเครื่องต่างๆที่เป็นเนื้อผง คนเกิดวันพุธนอกจากจะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้แล้วมักจะต้องเกื้อหนุนญาติพี่น้องด้วยมักจะได้ดีในต่างถิ่นมัก คบหาเพื่อนอายุมากเป็นคนฝักใฝ่เรื่องของศาสนาถ้าบวชจะเด่นดังในวงการศาสนาทำงานอื่น จะรุ่งโรจน์ได้กว่าทางค้าขายอุปนิสัยทั่วไป เป็นคนมีเสน่ห์มีจิตใจ และน้ำใจไมตรีดีพูดจาเปิดเผยตรงไปตรงมารัก และซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูง วันพุธกลางวันหากต้องการความสำเร็จความร่ำรวยรุ่งเรือง รุ่งโรจน์พระเครื่องที่เหมาะสมนั้น ควรเป็นพระปังลีลา วันพุธกลางคืนหากอยากประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ต้องห้อยพระพุทธโสธรพระหลวงพ่อปาน คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนมีบุญ มีดวงชะตาดีมีเกียรติ มีคนเคารพนับถือมาก แต่มักมีปัญหาเรื่องคู่ครองหรือไม่ก็อาภัพคู่อุปนิสัย เป็นคนชอบการศึกษา เล่าเรียนชอบธรรมะ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนเข้มงวด มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้างรักสงบชอบความมั่นคง เที่ยงธรรมเด็ดเดี่ยวแต่กลัวการเปลี่ยนแปลงมีสัมผัสพิเศษ พระเครื่องที่ควรห้อยคือพระปางเปิดโลกหรือ พ่อปู่ฤาษี คนเกิดวันศุกร์มักมีดวงชะตาดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรือ ลำบากได้ไม่นานเพราะกรรมดีบุญเก่าหนุนนำ จึงเกิดมาชาตินี้ ต้องหมั่นทำบุญให้มากแล้วบุญกรรม จะดีขึ้นกว่าเดิมอุปนิสัยเป็นคนรักสวยรักงาม อารมณ์สุนทรีมีไมตรีมีน้ำใจให้ทุกคน รักเรียนเก่งด้านศิลปะมีความนอบน้อมอ่อนโยนต่อผู้อื่น พระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์จึงควรเป็น พระปิดตาแบบต่างๆคนเกิดวันเสาร์มักมีดวงชะตาแข็ง แม้ช่วงใดดวงเสียต้องตกยากหรือ พบอุปสรรคที่หนักหนากลับสามารถ ยืนหยัดต่อสู้และผ่านไปได้ด้วยดีอุปนิสัยมีลักษณะความเป็นผู้นำหนักแน่นรักเกียรติถือศักดิ์ศรี และไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร เป็นคนตรงไปตรงมามีความขยัน อดทนทำงานเก่งเป็นคนเสียสละ พระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิด วันเสาร์หลวงปู่ทวดพระซุ้มกอ